สวัสดีค่ะ ทีมโยกย้ายทั้งหลายนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่แอนจะมาสอนขั้นตอนลัดและกระชับในการกดโควต้าวีซ่า WAH เพื่อไปทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ หลายคนเข้าใจว่าไปทำได้แค่ 1 ปีเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วมันมีสูตรลัดในการไปทำงานที่ออสเตรเลียด้วยวีซ่า WAH นานได้ถึง 3 ปีเลยนะคะเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนไว้ตอนท้ายแล้วกันว่าถ้าใครสนใจอยากกดวีซ่า WAH แล้วไปทำงานต่อได้ยาวๆ 3 ปีเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ ทีนี้ค่ะในคลิปนี้ครูพี่แอนสรุปขั้นตอนการกดวีซ่า WAH มาให้ทั้งหมด 6 ขั้นตอนง่ายๆด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะเข้าเรื่องกันเลย แต่ก่อนอื่นใครก็ตามนะคะ ที่อยากสนับสนุนครูพี่แอนนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ กดตึ้งใครกดไลค์ขอให้ได้วีซ่า WAH นะ แล้วก็กดแชร์ไปนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องของครูพี่แอนด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะว่าวีซ่า WAH เนี่ยมันคืออะไร วีซ่า WAH ย่อมาจาก Work and Holiday นะคะ ซึ่งก็หมายถึงเราเนี่ยสามารถไปทำงานก็ได้หรือว่าจะไปท่องเที่ยวก็ได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นไปทำงานกันนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นวีซ่าที่ใช้ทุนน้อยที่สุด เพราะว่าไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ไปถึงแล้วไม่ต้องไปเรียนนะคะ คือเราสามารถทำงานได้แบบเต็มที่เลยค่ะ ดังนั้นค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เริ่มที่ 6 ขั้นตอนการกดวีซ่า WAH กันเลย ขั้นตอนที่ 1 ค่ะนักเรียน ขั้นตอนที่1เนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยคือนักเรียนต้องเช็คคุณสมบัติของตัวเองก่อน คุณสมบัติมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องมีอายุ 18 ถึง 30 ปีนะคะ หลายคนถามว่าถ้าหนู 30 แต่ยังไม่ 31 ถ้าหากว่านักเรียนยังอายุไม่เกิน 31 ปี ในวันที่เรายื่นขอวีซ่ากับสถานทูตออสเตรเลีย อันนี้ก็คือสามารถที่จะกดขอวีซ่า WAH ได้นะคะ เอาง่ายๆก็คืออายุยังไม่ถึง 31 กดได้ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ถ้าสรุปให้ฟังแบบง่ายๆนะคะ คุณสมบัติถัดไปก็คือต้องมีสัญชาติไทย มีสัญชาติไทยนะคะ คุณสมบัติที่ 3 ค่ะ ก็คือต้องมีวุฒิจบการศึกษาเนี่ยปริญญาตรี คุณสมบัติที่ 4 ค่ะพาสปอร์ตจะต้องไม่หมดอายุนะคะ คือสำหรับใครก็ตามที่พาสปอร์ตใกล้หมดอายุแล้วนะ ก็แนะนำให้ไปทำเล่มใหม่ได้เลย ซึ่งตอนนี้เขาสามารถทำต่อพาสปอร์ตได้ยาวๆ 10 ปีเลยนะ คุณสมบัติต่อไปนะคะก็คือมีความประพฤติดีสุขภาพแข็งแรงหรือเอาง่ายๆก็คือไม่มีคดีติดตัวนึกออกไหมไม่เคยทำอาชญากรรมอะไรที่มันเป็นผลเสียต่อประวัติของเรานะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าหลายๆคนไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้นะ หรือเปล่านะคะถ้าเราเช็คคุณสมบัติตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่2นะคะก็คือต้องเตรียมผลคะแนน IELTS นะคะทีนี้เนี่ยเกณฑ์ของคะแนน IELTS ที่ผ่านๆมานะคะก็คือคะแนน overall ภาพรวมจะต้องไม่ต่ำกว่า 4.5 นะคะไม่ต่ำกว่า 4.5 นั่นหมายถึงว่าถ้าสมมติบาง part นักเรียนได้ 4 บาง part นักเรียนได้ 5 เฉลี่ยแล้วรวมกันคะแนน overall ของเราเนี่ยคือ 4.5 เป็นต้นไปนะคะตั้งแต่ 4.5 เป็นต้นไป อันนี้คือเราสามารถที่จะยื่นกดขอวีซ่า WH ได้ ผลคะแนนเนี่ยของ IELTS ต้องมีอายุไม่เกิน 1 ปี คะแนนอื่น ๆ ที่สามารถยื่นได้ก็จะได้แก่ TOEFL IBT นะคะ overall ไม่ต่ำกว่า 32 PTE Academic นะคะ overall ไม่ต่ำกว่า 30 Cambridge English นะคะ overall จะต้องไม่ต่ำกว่า 147 คะแนน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักเรียนส่วนใหญ่จะนิยมสอบ IELTS กันมากที่สุดเพราะอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราสอบ IELTS ไปเราได้คะแนน สมมติว่านักเรียนสอบไปนักเรียนได้ 6 6.5 พอไปถึงออสเตรเลียเนี่ยนะคะ จริงๆ เราสามารถใช้คะแนน IELTS ในการยื่นขอต่อวีซ่าอยู่ต่อได้ บางคนก็ยื่นเป็น permanent resident นะคะ ก็คืออยู่ยาวนะคะ เป็น PR ก็ต้องมีคะแนน IELTS รู้สึกจะ 6.5 ถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นมันใช้ได้ยาวๆเลย ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการเตรียม bank statement นะคะ อย่างแรกเลยนักเรียนจะต้องมีเงินในบัญชีออมทรัพย์นะคะ เป็นชื่อของเรานะคะจำนวน 5,000 Australian dollar นะคะ หรือราวๆ 110,000 บาทนะคะณเดือนกุมภาพันธ์ 68 ก็คือแนะนำให้มีเกินประมาณ 120,000 บาทเนาะนะคะ ตรงนี้มีคนถามว่าเราสามารถที่จะโอนเงินจากบัญชีพ่อแม่หรือว่าบัญชีญาติเราเนี่ยเข้ามาใส่บัญชีเงินของเราได้ไหมคำตอบคือได้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมีการสุ่มเช็ค เส้นทางการเงินนะโหพูดอย่างกับมิจฉาชีพเลยนะคะเขาอาจจะสุ่มเช็คแหละว่าเอ๊ะไอ้เงินที่มันโอนเข้ามาให้เราก้อนเนี้ยนะคะมันมาจากใคร อาจจะโทรไปเช็คเจ้าของเงินคนนั้นด้วยอย่างล่าสุดจะมีลูกศิษย์ครูพี่แอนปีก่อนๆหน้านี้ที่เขาเล่าให้ฟังนะคะก็คือเหมือนญาติเขาให้ญาติโอนเงินเข้ามาให้ แล้วอยู่ก็มีการสุ่มโทรไปหาญาติแล้วก็ถามว่าเงินอันนี้เป็นเงินที่ให้น้องคนนี้เลยใช่ไหมนะคะซึ่งเหมือนก็มีการเตรียมกับญาติไว้เรียบร้อยญาติก็เลยบอกว่าใช่เป็นเงินที่ให้น้องอยู่แล้วไม่ได้เอาคืนนะอ่ะนะคะก็ผ่านก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปค่ะนะคะมีหนังสือรับรองฐานะการเงินจากธนาคารพาณิชย์ฉบับจริงนะคะแล้วก็ต้องออกโดยเจ้าหน้าที่ธนาคารเท่านั้นและมีอายุไม่เกิน 30 วัน ถ้าหากว่าใครมีสปอนเซอร์นะคะมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีเป็นก้อนใหญ่ทีเดียวก็อย่างที่พี่แอนบอกไปเลยนะคะก็จะต้องมีเหตุผลด้วยหรือว่ามีที่มาของเงินด้วยอันนี้มีการแจ้งไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเข้าใจได้ค่ะบางคนคือเพิ่งเรียนจบและอยากจะกดขอวีซ่า WAH ไปทำงานเนาะใครจะมีเงินเก็บถึงแบบโอ้โห 120,000 บาทนึกออกใช่ไหมอันนี้เข้าใจได้นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็แค่จะเช็คแหละว่าโอเคเงินนี้มันมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายจริงๆนะทีนี้ถามว่าแล้ว bank statement เนี่ยต้องเตรียมตอนไหนนักเรียนคะต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะว่าจริงๆแล้วไอ้พวกเอกสารต่างๆที่นักเรียนต้องเตรียมจะเตรียมหลังจากที่นักเรียนกดวีซ่า WAH ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนยังไม่ต้องเครียดเรื่องเหล่านี้นักเรียนแค่ต้องรู้ก่อนว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะต้องใช้ถ้าหากว่านักเรียนกดวีซ่า WAH ได้เนี่ยนะคะนักเรียนต้องยื่นเอกสารอะไรบ้างส่วนใครก็ตามที่รู้สึกว่าโอ้โหก่อนกดเนี่ยต้องเตรียมเอกสารเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะไม่ใช่นะคะก่อนกดคือแทบไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนักเรียน ก่อนกดคือเธอไม่ต้องมีอะไรเลยอะนะคะ ปีล่าสุดอะถ้าจำไม่ผิดคือเลขพาสปอร์ตคือยังไม่ต้องใส่เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ มันแทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนักเรียนนะคะ ในวันที่กดอันนี้คือคุณสมบัติเฉยๆนะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 ของการเตรียมเอกสารนะคะ ก็คือเตรียมหลักฐานยืนยันตัวตนนะคะะมีอะไรบ้าง สำเนาใบรับรองการสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะคะ ฉบับจริงนะคะ ทะเบียนบ้านฉบับจริงนะคะ แผนการเดินทางโดยคร่าวๆ และประเภทงานที่สนใจจะทำระหว่างอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ เขียนสรุปไม่เกิน 1 หน้า A4 เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่ 5 ก็คือขั้นตอนการเตรียมข้อมูลส่วนตัวนะคะ เพื่อกดขอ username and password ให้พร้อม คืออย่างนี้ค่ะนักเรียนหลาย ๆ คนเข้าใจว่าการกดขอวีซ่า WAH อ่ะให้กดวันที่เขาเปิดให้แบบให้เรากดได้เลย ซึ่งจริง ๆ ไม่ใช่นะคะ จริง ๆ ก่อนวันกดโควต้าจริงอ่ะนักเรียนจะต้องไปกดขอ username and password นะคะในเว็บไซต์ dcy.go.th ก่อน เพื่อให้เราเนี่ยมีล็อกอินนะพอเรามีล็อกอินแล้วเราถึงจะมีสิทธิ์นะคะในการกดขอวีซ่า WAH นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่หลายคนพลาด ทีนี้เนี่ยวันที่ต้องกดขอ username and password นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ ไฟล์รูปถ่ายหน้าตรงค่ะ สวมชุดสุภาพ ไม่ใส่หมวก ไม่ใส่แว่นตาดำ แล้วก็ถ่ายไว้ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ขนาดรูปเนี่ย 200คูณ265 พิกเซล สกุลไฟล์นะคะ .jpg หรือว่า .png เท่านั้นค่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกไปถ่ายรูปที่ร้านนะคะ ก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือนะคะในการถ่ายภาพได้ อัพลงเว็บไซต์ออนไลน์นะคะ แล้วก็เลือกขนาดรูปที่ต้องการที่จะตัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แอนจะขึ้นเว็บไซต์ที่แนะนำให้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้งานง่ายสุดๆ สิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มเติมก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนคำนำหน้าชื่อของเรานะคะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ชื่อนามสกุลทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ต้องสะกดตรงตามพาสปอร์ตและบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ปัจจุบันอีเมลเนี่ยสำคัญมากนะคะ ต้องเช็คความถูกต้องของอีเมลให้ดี เพราะว่า username and password จะถูกส่งมายังอีเมลที่เรากรอก เพื่อนำไปสมัครออนไลน์นะคะ ครูพี่แอนจะแนะนำค่ะว่าอีเมลที่นักเรียนใช้ควรใช้เป็น @gmail.com นะคะ ใครที่ยังใช้ Hotmail นะ มันไม่ค่อยเสถียรนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปสมัคร Gmail ด้วยถ้ายังไม่มีนะคะสำคัญเลยก็คืออย่าลืมเข้าไปกดยืนยันการสมัครในอีเมลนะคะ ไม่งั้นจะไม่สามารถล็อกอินในวันกดโควตารอบจริงได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหน้าเว็บจริงนะคะสำหรับหน้ากรอกข้อมูลกันเลยนะหน้าเว็บจริงก็จะเป็นแบบนี้เวลากรอกข้อมูลตรงนี้คือยังไม่ใช่วันกดขอโควตาเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนมันจะมีทั้งหมด 2 วันสำคัญในชีวิตนักเรียนสำหรับคนที่อยากกดวีซ่า WAH ใช่ไหมสรุปนะคะ มันจะมี 2 วันสำคัญ วันแรกคือวันที่นักเรียนต้องกดขอ username and password อ่ะซึ่งรอบ username and password นะคะเขาจะมีระยะเวลาการกดให้หลายวัน ไม่ใช่กดแค่วันเดียวนะ แต่ว่า อย่างไรก็ตามวันแรก ๆ มันมักจะแบบเต็มเร็วอะนึกออกไหมวันแรกคนก็จะตื่นเต้นรีบไปกด แต่ว่าวันท้ายๆเนี่ยก็จะเป็นวันที่โควต้าค่อนข้างเหลือนะคะก็คือคนจะเริ่มกดน้อยลงกดช้าลงนะคะเท่าที่พี่แอนสังเกตนะ แต่ก็ไม่ได้บอกนักเรียนว่าแบบโอ้ยอย่าเพิ่งชะล่าใจวันแรกฉันยังไม่เข้าไปกดวันแรกก็เข้าไปกดเลยก็ดีที่สุดถ้าได้เราก็จะได้สบายใจด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเทคนิคในการกดขอ username and password กันนะคะทุกคน ก่อนแรกเลยคือเปิดเว็บไซต์รอไว้ตั้งแต่ก่อนเวลาที่เปิดให้ลงทะเบียน อันนี้คือวันลงทะเบียนนะ ยังไม่ใช่วันกดขอโควต้านะคะ ก็เปิดหน้าเว็บไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้ากดเข้าเว็บหลังเวลาลงทะเบียนเนี่ยเว็บอาจจะล่มนะคะนี่ก็คือเทคนิคนะ อย่างที่ 2 เลยคือเตรียมข้อมูลทุกอย่างให้พร้อมนะคะ พิมพ์ไว้ใน Word หรือว่า Note ก็ได้ หรือว่าจะ copy paste ก็ได้ ซึ่งก็จะมีน้องๆบางท่านนะคะ ที่เขาก็ทำคีย์ลัดไว้เลย อย่างเช่นแบบสมมตินักเรียนมีใช้ iPhone ใช่ปะนักเรียนก็ทำคีย์ลัดไว้เลยว่ากดตัว W แล้วก็กดไม้เอก สมมตินะ W ไม้เอกจะกลายเป็นชื่อวลินทร์เลย กดตัว U แล้วก็ไม้เอกจะกลายเป็นนามสกุลของเราเลย นึกออกไหมใครเคยใช้คีย์ลัดอยู่แล้ว ก็จะรู้ว่าพี่แอนพูดถึงอะไรนะ เพราะฉะนั้นพยายามใช้คีย์ลัดมันก็จะเร็ว หรือบางคนถ้าใช้เป็นแบบ Android เนาะเขาก็จะมีคีย์ลัดไว้ตรงคีย์บอร์ดตัวเองว่ากดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม แล้วมันก็จะเป็นคำที่เราตั้งค่าไว้เลย แบบนั้นก็จะเร็ว เพราะถ้ามัวพิมพ์เนี่ยอาจจะช้า แล้วก็สิ่งสำคัญคือเน็ตเนี่ยควรจะต้องเร็วด้วยนะคะ ใช้ Gmail เสถียรที่สุดอย่างที่ครูพี่แอนย้ำไปนะคะ รูปที่อัปโหลดเนี่ยห้ามเป็นไฟล์ที่ใหญ่เกินไป เพราะว่าถ้าไฟล์มันใหญ่ปุ๊บมันก็อัปโหลดนาน อัปโหลดนาน อัปโหลดนานก็เกิดอะไรขึ้นคะ ก็ช้านะคะ ทีนี้รอบที่กดขอ username and password นะคะยังไม่ต้องใช้คะแนนสอบ IELTS หรือว่าคะแนนสอบวัดระดับภาษานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนดีๆ หลายๆคนเนี่ยมาสมัครสอบ IELTS กับครูพี่แอนก็จะมาขอแนวทางการวางแผนด้วยเนาะว่าหนูต้องสอบวันไหนให้มันทันวันที่เขากดโควต้าพี่แอนก็จะช่วยวางแผนให้นะคะเผื่อใครแบบวิแม่หนูกำลังหาคอร์สเรียน IELTS เลยค่ะนะคะอยากหาคนคอยให้คำแนะนำด้วยว่าต้องกดวีซ่ายังไง ต้องสมัครสอบวันไหนถึงจะทัน วันไหนช้าสุดวันไหนที่มันจะเป็นวัน deadline ของการสมัครสอบ อันนี้พี่แอนมีทีมแนะนำให้สำหรับลูกศิษย์ที่สมัครคอร์ส IELTS Up ของครูพี่แอนด้วยนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยกด username and password ได้แล้วนะคะ รอบต่อไปก็คือรอบกดโควตา เพราะฉะนั้นตั้งสติกันดีๆนะ มีกด 2 รอบนะ รอบกด username and password ซึ่งจะเปิดให้กดได้หลายวัน รอบนี้ส่วนมากถ้านักเรียนวางแผนวันดีๆ ไม่ค่อยมีใครพลาดนะคะ รอบที่กดขอ username and password เพราะเขาจะเปิดโควต้าให้จำนวนเยอะกว่าจำนวนที่เขารับจริง ๆ นะคะ โอเค ทีนี้มาถึงวันชี้ชะตาชีวิตค่ะ วันชี้ชะตาชีวิตเนี่ยจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 6 แล้วนะคะ ก็คือวันกดโควต้าจริงจะมีแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะนะคะมีแค่วันเดียว และที่สำคัญคือเป็นดวงล้วนๆเลยนะ คือเน้นความเร็ว เน้นความเร็วเลยค่ะ ใครกดเร็วคนนั้นได้ เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ username and password แล้วเนี่ยนะคะ มันก็ จะมีวันกดโควต้านักเรียนต้องเช็คดีๆนะ กดโควต้าวันไหนนะคะเอาละค่ะ พอเราได้ username and password ไว้แล้วนะคะ ทีนี้ก็สบายใจแล้ว ฉันมี username มี password เอาง่ายๆก็เหมือนกับว่ามีรหัสแล้วอะคุณมีรหัสแล้วในการที่จะไปกดขอโควต้าในวันที่กดขอโควต้าจริง ทีนี้พอถึงวันจริงปุ๊บนักเรียนจ๋าถึงวันกดโควต้าจริงนะคะ standby เลยค่ะ เน็ตเธอต้องไวทำ keyword ไว้ให้ครบ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำ keyword ไว้ให้ครบเนี่ยเธอก็จะต้องรู้ใช่ไหมคะว่า keyword ที่เธอจะต้องกรอกนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ที่สำคัญคือเวลากดขอโควต้า WAH กดขอในเว็บไซต์ไหนคะ เว็บไซต์เดิมที่เธอขอ username and password เลยนะคะ เข้าไปใน www.dcy.go.th นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใครเน็ตช้าวันนั้นเว็บจะล่ม แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อต่อให้เว็บล่มนะคะ ก็กดต่อไปนะคะ จนกว่ามันจะขึ้นว่าแบบเต็มแล้วหรืออะไรนะคะ เอาล่ะนักเรียนพอถึงวันที่จะต้องเป็นวันกดโควต้านะคะ นักเรียนต้องเข้าไปในเว็บไซต์เดิมนะคะเว็บไซต์เดิม กรอก username password ซะเพื่อล็อกอินเข้าระบบ พอล็อกอินเข้าระบบเสร็จปุ๊บ มันจะเปิดมาหน้าที่นักเรียนจะต้องกรอกข้อมูลเพื่อขอโควต้า อันนี้คือสำคัญมากนะ ตรงนี้สำคัญมากนะ ข้อมูลที่เธอจะต้องกรอกนั้นมีอะไรบ้าง 1 คือเลขบัตรประชาชนนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอไว้ให้เลย มีเลขบัตรประชาชน คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพศ เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา วันเดือนปีเกิด อายุของเรานะคะ ซึ่งระบบเนี่ยจะคำนวณอายุอัตโนมัติจากวันเดือนปีเกิดที่กรอก สถานภาพนะคะ สถานภาพสมรสโสดไหมสมรสหรือว่าไม่นะคะ ข้อมูลการติดต่อเบอร์อีเมลอย่าลืมนะคะว่าอีเมลควรจะเป็น @gmail.com เพราะว่ามันเสถียรที่สุดนะคะ การศึกษาขั้นสูงสุดนะคะก็คือสถาบัน แล้วก็วุฒิการศึกษานะคะ ทักษะการใช้ภาษาอังกฤษนะคะก็คือนั่นแหละ ตรงนี้คือจุดกรอกคะแนนแล้วนะคะ สมมตินักเรียนสอบ IELTS มาได้ 5 ได้ 4.5 นักเรียนก็กรอกคะแนนลงไปนะบุคคลที่ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินคำนำหน้าชื่อคืออะไร ชื่อนามสกุลใครนะคะ ความสัมพันธ์เป็นใครสำหรับรายละเอียดก็อาจจะแค่เขียนซ้ำไปเลยก็ได้ค่ะพ่อแม่อะไรเงี้ยตรงนี้มันไม่ได้สำคัญนักเรียนนะคะ โทรศัพท์มือถือของคนที่ติดต่อได้เวลาฉุกเฉินแล้วก็อีเมลของคนที่ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของตัวอย่างการกรอกหน้าเว็บข้อมูลนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกว่าบันทึกข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ ถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยกรอกสำเร็จนะคะ ระบบจะพามาหน้าแสดงรายละเอียดวันเวลาสถานที่และลำดับ ในการตรวจสอบลำดับในการตรวจสอบเอกสารแล้วก็สัมภาษณ์นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะการได้ใบรับรองจากทางดยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการันตีว่าเราจะได้วีซ่าชัวร์ๆนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปผ่านสถานทูตต่ออยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมจะดีที่สุดค่ะ และถ้ามีคะแนน IELTS ติดตัวยังไงก็สบายใจกว่าเยอะนะคะ เพราะว่านักเรียนของครูพี่แอนบอกว่าพอเขาประกาศผลนะแป๊บเดียวอ่ะไปเหมือนตอนไปขอยื่นขอวีซ่ามันก็จะผ่านเร็วมากๆ ถ้าเป็นจากโครงการ WAH เพราะว่าถือว่ามีการตรวจสอบเอกสารของเราแล้วก่อนหน้านี้เรียบร้อยนะคะ โอเค เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ข้อมูลอย่างละเอียดครบถ้วนนะคะ จากคลิปนี้ ซึ่งนักเรียนค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่รู้สึกว่าอุ๊ยอยากได้ข้อมูลแบบสรุปนะคะ แบบสรุปเป็นชีตเลย ฉันจะได้เอาไปอ่านทบทวนได้นะคะครูพี่แอนทำชีตสรุปมาให้เรียบร้อยอย่างแบบนี้เลยนะคะ ให้กับนักเรียนทุกท่านที่มีความสนใจอยากจะกดขอวีซ่า WAH นะคะ เพื่อไปออสเตรเลียนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยทำสรุปแบบ อย่างดีเลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็แอดไลน์นี้มาเลย แอดไลน์ครูพี่แอนมาแล้วพิมพ์คำว่า WAH นะคะเพื่อส่งให้แอดมินหรือว่าใครก็ตามนะคะที่อยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับการสมัครสอบ IELTS นะคะหรือว่าอยากได้ความช่วยเหลือในการสมัครสอบการเลือกสนามสอบ ครูพี่แอนมีบริการนะคะ จัดหาสนามสอบให้ลงวันสอบให้สำหรับลูกศิษย์ที่ลงเรียนคอร์ส IELTS Up ของครูพี่แอนด้วย แล้วก็มีการให้คำแนะนำมีทีมให้คำปรึกษานะคะว่าต้องลงสอบวันไหนที่จะเป็นวันที่ปลอดภัยที่สุดในการทันยื่นคะแนนให้มันทันยื่นคะแนนของเรานะคะ โอเค ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วน ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรยังไง สามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะครูพี่แอนยินดีให้ความช่วยเหลือทุกคนเพื่อพาทุกคนนะคะไปถึงฝั่งฝัน เพราะว่าส่งลูกศิษย์ไปออสเตรเลียมาเยอะมากแล้ว แล้วก็เอาจริงๆ เราก็เห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จเยอะจริงๆ มันก็มีนะคะคนที่ไปแล้วแฮปปี้คนที่ไปแล้วไม่แฮปปี้นึกออกปะ มันจะบอกว่าไปแล้วแฮปปี้100%ประสบความสำเร็จ 100%มันก็คงเป็นไปไม่ได้นักเรียนไม่งั้นทุกคนก็ตัดสินใจไปแบบไม่ต้องเตรียมตัวแล้วก็ไปประสบความสำเร็จที่นู่นโดยที่ไม่ได้ทำอะไรมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะทุกคนที่สำเร็จเขาก็เตรียมตัวกันไปทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนักเรียนเองก็ต้องรู้จักที่จะเตรียมตัวไปให้พร้อมโดยเฉพาะเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ เตรียมไปให้พร้อมค่ะ สุดท้ายไปอยู่ที่นู่นยังไงก็เอาตัวรอดได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะ กดไลค์กด subscribe ให้ครูพี่แอนด้วยเผื่อใครที่สงสัยนะคะว่าเอ๊ะครูพี่แอนพูดถึงประเด็นขอวีซ่า WAH ทำไมอยู่ได้ยาวถึง 3 ปีเลย ก่อนหน้านี้พี่แอนมีไลฟ์สดนะคะ ร่วมกับนักเรียนชื่อว่าน้องหงหยก ซึ่งเขาเนี่ยขอวีซ่า WAH แล้วอยู่ที่ออสเตรเลียทำงานได้ยาวๆถึง 3 ปีเลยนะคะ เรียกได้ว่าอยู่แล้วติดใจก็เลยอยู่ยาว เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะดูไลฟ์สดนี้เดี๋ยวพี่แอนแปะไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นไว้ให้นะคะ โอเค ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้กดไลค์และกด subscribe กับครูพี่แอนเนี่ยได้วีซ่า WAH สมใจนะคะ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ